ในประวัติศาสตร์มันจะมีอยู่รสชาติหนึ่งที่คนชอบกินแต่ไม่มีใครรู้ชื่อ รสชาติอันนั้นคืออูมามิครับ อูมามิเนี่ยมันคือรสชาติหวานๆเค็มๆเต็มๆเนื้อๆที่มาจากสารที่ชื่อกลูทาเมตซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เจอได้ในอาหารที่มีโปรตีนแล้วก็อาหารหมักอาหารดอง พอเราดูบันทึกประวัติศาสตร์เราจะเจออาหารที่มีรสชาติอูมามิเยอะในหลายอารยธรรมทั่วโลกเลยนะครับชาวโรมันก็จะมีการุมหรือว่าปลาดอง พวกคนสวีเดนก็จะมี surströmming หรือว่าไอ้ปลาเหม็นๆนั่นน่ะหรือแม้กระทั่งซอสโชยุกิมจิแล้วก็น้ำปลาของเราก็มีอูมามิเยอะนะครับแต่ถึงแม้ว่าคนจะชอบอูมามิมันนานมากไม่มีใครสามารถแยกรสชาติอูมามิออกมาได้เดี่ยวๆเลยนะครับจนกระทั่งปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นี่คือศาสตราจารย์ดรคิคุนาเอะอิเคดะอยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่เขากำลังนั่งกินซุปสาหร่ายคอมปุเขาก็สงสัยว่าไอ้รสชาติเค็มๆอิ่มๆอร่อยๆที่เขาเจอมันคืออะไรฟะเขาก็เลยไปเริ่มต้นวิจัยครับแล้วในที่สุดเขาก็สามารถแยก glutamic acid ออกมาจากสาหร่ายคอมบุได้แล้วเขาก็ตั้งชื่อรสชาตินี้ว่าอูมามิซึ่งมาจากรากศัพท์ภาษาญี่ปุ่นสองคำนั่นคืออูไมที่แปลว่าอร่อยแล้วก็มิที่แปลว่าแก่นแท้ครับหนึ่งปีต่อมาศาสตราจารย์ดรอิเคดะไปร่วมมือกับนักธุรกิจญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งแล้วก็ก่อตั้งบริษัทที่ชื่ออายิโนะโมโตะครับที่ผลิตผงชูรสของเราเนี่ยแหละครับซึ่งบริษัทอายิโนะโมโตะแทบจะประสบความสำเร็จในทันทีเลยนะครับเพราะในเวลาไม่นานอายิโนะโมโตะก็กลายเป็นส่วนประกอบอาหารในเกือบทุกประเทศทั่วโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกันบริษัทอายิโนะโมโตะประเทศไทยเริ่มก่อตั้งตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วตลอดเวลา หกสิบ กว่าปีที่เขาอยู่ในไทยอายิโนะโมโตะไม่ได้ผลิตแค่ผงชูรสอย่างเดียวนะแต่เขายังทำผลิตภัณฑ์อาหารและก็เครื่องปรุงอื่นๆอีกหลายอย่างเลยฮะอย่างเช่นรสดีซอสทาโคมิอายิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำกาแฟเบอร์ดี้หรือแม้กระทั่งอาหารเสริมสำหรับนักกีฬาอย่างแอมิโนไวทัลนะครับอายิโนะโมโตะทั้งสร้างนวัตกรรมด้านโภชนาการใหม่ๆแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์หลากหลายรสชาติที่เอารสชาติอูมามิที่คนชอบกินกันมานานหลายพันปีมาประยุกต์ให้เรากินนะครับซึ่งอายิโนะโมโตะถือเป็นหนึ่งในเสาหลักของอาหารไทยเลยนะครับไม่อายิโนะโมโตะมันคือซอฟต์พาวเวอร์ครับเพราะเวลาที่ฝรั่งกินอาหารไทยที่นิวยอร์กแล้วแบบอร่อยจังเลยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นรสอูมามิที่มาจากผงชูรสนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครสนใจกำลังหางานอยู่ตอนนี้บริษัทอายิโนะโมโตะเขากำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่มีประวัติศาสตร์จากรสชาติอาหารอันยาวนานสามารถเข้าไปส่องวัฒนธรรมองค์กรสวัสดิการรายได้และตำแหน่งงานที่ว่างได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok WorkWellAtAJINOMOTO ได้เลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมไปละ